สุดปัง เอเชียคว้ามง MUT นนทบุรี 2023 ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นจักรวาลนนทบุรี ชามโอสถานนท์ มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2006 และคุณไอซ์ สานตนันโดนธนหิรัน City Director MUT นนทบุรี จัดการประกวด Miss Universe Thailand จังหวัดนนทบุรี ประจำปี 2023 รอบไฟนอล ภายใต้คอนเซปต์ The Power of Charm พลังแห่งเสน่ห์ของผู้หญิง ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงโลก เดินหน้าเปิดประตูนนทบุรี เพื่อเผยแผ่อัตลักษณ์และวัฒนธรรมอันงดงาม ผ่านเวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่ สู่สายตาชาวโลก พร้อมจัดเต็มแสงสีเสียงสุดล้ำ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สำหรับชามนะวันนี้ชามรู้สึกโล่งใจมากแล้วก็ภูมิใจในน้องๆทุกๆคนเลยทั้ง 19 คนทำได้ดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้า top 5 ของเรานะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องเอเชียอลงกรณ์มิตรมนุษย์ค่ะ
ตอนนี้ยังตื่นเต้นแล้วก็ตกใจไม่หายเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ passion ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วก็สามารถแบบก้าวผ่านในสิ่งที่เราแบบอาจจะไม่คิดว่าเราจะทำได้ในวันหนึ่งแต่ว่าวันเนี้ยหนูเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็แบบดึงศักยภาพตัวเองเต็มที่ แล้วก็โชว์เต็มที่แล้วค่ะ แล้วพอมาถึงจุดเนี้ยรู้สึกว่า ขอบคุณแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็หนูสัญญาว่าจะแบบพัฒนาตัวเองต่อไป จนถึงมง MUT เลยค่ะ
เวทีระดับประเทศนะคะชามคิดว่าเรา เตรียมพร้อมยังไงก็เตรียมไม่พอค่ะ เพราะว่า เวลาที่เราคิดว่าเราพร้อมแล้วแปลว่าเราไม่พร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นเดินแล้วก็เตรียมตอบคำถาม แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่มีพักไม่มีเวลาพักค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็เกินความคาดหมายของหนูมาก เพราะว่าอันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกค่ะ แล้วหนูก็พยายามเต็มที่ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ช่วยสอนหนูในหลาย ๆ อย่างทำให้หนูพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Top 5 Miss Universe นนทบุรี
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็นหนึ่งใน top 5 ของ Miss Universe Thailand นนทบุรีปีนี้ค่ะ
ก็เกินความคาดหมายมากๆเพราะคิดว่าแบบว่าเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ไม่สามารถมายืนตรงนี้ได้ แต่ว่าวันนี้พิสูจน์แล้วว่าคนตัวเล็กก็สามารถมายืนใน top 5 ได้นะคะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยขอบคุณพี่ชามค่ะที่ ให้โอกาสหนูได้เป็น MUT นนทบุรีในปีนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนเลยค่ะที่คอยเป็นเบื้องหลัง แล้วก็ support แล้วก็ผลักดันให้หนูมาอยู่ในจุดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นหนูก็ต้องขอบคุณตัวหนูเองที่กล้าก้าวผ่านแล้วก็มาอยู่จนถึงจุดนี้ได้ค่ะ แล้วก็ สัญญาค่ะว่าแม่จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ